นม่ก็อาบน้ำเยาะเปนเด็กกเลั้งทีไปไปนี่คุน้นสบไป,ปดูนะ่ดเน้ยไม่ส่งค่ะวิดีโอของนายกจะเป็นวิดีโออันสืบมาเท้าก็เลยดีปังไรกันเนาะ ที่เป็นอันเสืมันกันเนาะวิดีโอโหัวหนาเฮ้าคาเดี๋ยวอ่านกันก่าด้วยจุดชมวิวดีกลางหันลมดีหรือกอละแน่นันเนาะว่าเสียเข้าคากรอาบน้ำเสร็จตีปังไหลมากะเลนน้ำมาเยาก็มามาปุดโคปุดเลงเหมาอาบน้ำดีห้องหรือเศร้าก็ขึ้นออกทะเลทางกล้ามนะกันเนาะมอนในเดี๋ยวออกทะเลทางกล้ามครับอันนี้จะเป็นตั้งขึ้น เล่เงนะกันมันจะมีหนึ่งร้อยพันคันนะถึมีจิกลอยพันคะถึงมีทีเป็นตัวต่าหลีคับสมวิวเมืองพัทยากัะนเนาะสมวิวทะเลเสสมิวพัทยากะเมตรเลีย้ยาย่าเสียค่ะเรียนน้ำเย่ยก็ขึ้นมาอัดนำ้ำพิดโคเหตกโ็ขึ้นมาตีทางกัมกัะนเนาะข้าม,มาเข้าขึ้นมาตีในเมืองเค่ะกคำกางวันตะตกมาเดีดเว ขยามามองค่ะขยามพามองก็กัางวันเด็กตกหน่งคันเนะาะราคาเด็ขึ้น่ร้อยค่ะเด็ขึ้นด้วยกังวันตกน่ค่ะไว้สีเข,ขาก็เน้นนำมาก็ขึ้นกนเลยทางล้ามันเนาะเพราะว่าพามาขยามามีเกณฑ์นะคันเนาะความดีจลจอดก็มันเต็มคุ้มค่ะขยามามีสองวันเลยคเนาะมันให้กเลีไจริงค่ะ เด็กก็เละทางตีเหนือเนาะโมกุกมาฮ่าวเด็กก็เละจีไรอันวันนั้นไปสืบตัวแถมวิดีโอหัวนาคันเนาะวิดีโอโหัาในก็ฮ่าก็บเด็กขึ้นดีถึงร้อยพุ่นกันถึงร้อยตั้งเด้อพุ่นกันเนาะฮ่าวเด็กขึ้นโดยทางรีกลางวันตกค่ะโอ้โหครในกลางวันตกนะมันเด็ดทางรีนะครับมันเด็ดหันทางกลางวันตกเหนือน้ำปังไรเนี่ยคันเนาะต่อติดเลยหันก่ะอยู่ในเมืองกรุงเทพมันตั้นหันกลางวันคึ้นกลางวันตกสิบบอกเนาะ เตือนเจ้ามากกวเหตุการณ์เนาะกำมันคำมาก็เข้า,ขาห้องนอนด้วยครับเพราะมีเขาย้ำเดล่ปะเนาะเมืเ่อไรม,ม,มาเล่ก่อนเดี๋ยว,ลวเล่จะจัดครับเขาย้ำม,มากกว่ามีสองวันด้วยกันเนาะเดีเล่ฮอลรถคืนดังเนอพุ่นค่ะข้าวขาก็มไปพูดตั้งกันดดเนาะเดีเล่จับ GPS หโด้วยกว่าครับเนาะเพราะว่ามาปอก,กันตั้งสุดครับเดีเล่ได้นำนาครับเนาะมันเดียวเล่มจัดอะไรครับว่านึ่งเกานะนั เพราว่าขยำเกนันนาะเพราะว่าขยำหนําได้เด็กให้มานอนเลยมอกสอคืนนะคัเนาะขยำเพามีเกมีสวันคสวันหนึ่นนะคนนอเ็นเปว่าพรูเตการคันนอพมีขยํำนังได้มาริมานอนเนสคืนนี่จอดจอกันเกกนมีมอเตอร์ไซค์อย่างเดียวให้คันน้อนหรคนขับมอเตอร์ไซค์หลายๆัะมีรถยนต์เอ็เปราะว่า ไปนำเอารถยนต์คำมาได้นะเพราะไพดีมาเร็งกาะล้านไหนอย่าลืมมาเรที่ไหนขนาดที่จุดสมวิวกับหันร่มเหนือขอนอเข้าคาเส็ยด้วยในกูเกิลก็ไนลค่ะ พอหอมหอนน็กก่อนนนซิเครืนึงูเกิลันเนาะมันเดขึ้นมาให้เขาด้วยค่ะและ้วก็มีตีหล,หลายจีแล้วเขาก็กว่าจำทำ google แม p กันเนาะม่นำไกดคกะตัวดีห้องดอเศร้าเข้ามาก็บมอกสิบนาทีกันเนาะเพราะมันเดทอะไรขึ้นร้อยยิตั้งเนยนน่นจะได้ขึ้นร้อยจานินก็แผ่นยำรถแข่นก็ต้องขึ้นมากันนะเพราะว่าร้อยจานดินกันเนาะ อันน ality, hey, really? <speaking in the first place> ี so ้จะเป็นต <speaking> <short> ั้งคืนกุ้ยขนมใต้ฮอตรีครับเมื่อขายอยู่กรุงเทพคาฮอรถแบบว่าเกธรรมดาค่ะมาฮอกเกออโต้เนึ่ยเหมือนกันหมืนกัก็ชิ้นมือกันเนาะออกามก็เล็ดค่ะอย่าประวามใจรวดเท้าเนะ ไปทังในเมืองคนห่งเอาคำอะไรพอมาหาดกันนก็เต็หันวิวทะเลอยู่อิดค่ะคุยกับไปถึงที่มันกันเนาะเอาขาดเด็กขึ้นด้วเหนือร้อยบนที่เหนร้อยบนด้ห่างะะดีหนึ่งกันเนาะบอลลยตรงในทะเลเสียโดยลงในเมืองแหเนาะมลีก็กจกวัาจ่ําต๊อยู่นกัเนาะเ็กกอดเด็ไม้อิดอนะครับ มาเลยปอบันตั้งสุดกอดีกว่างตั้งยิ่งขยันเปรอว่าพยายามมากกว่าตั้งอนกรกาจับทีเบสกว่าขนมไปพูดตั้งกว่าตั้งดีเลย เอาคอาหอป้นมาตั้งเรียวอินกันเนาะเดีขึ้นมาขอรถเขาขึ้นกันเนาะตั้งเรียวอยู่ดีไหนคะเอาคาป้นมาอินกันเนาะอเอาคาน,น,นจะเป็นตั้งขึ้นลอยจุดชมวิวกับหันลมก่อร้านพัทยาหน่อยกันเนาะตั้งก่อเด็กกีดินคะ ล้วก็ดิจัน,นก็แพงเพรารถแข่นก็ต้องขึ้นมากขนาดนี้น,นย่เงภาว่าตาัะะ้งมันกิดนะครับลอยกระทิจันนะครับตั้งเลยน,นะรถอรไบ้างไปขึ้นลายหมังกร,รนะรถโค้แข่งแกนนะ

เิลยข้างโน้อน้ำขึ้นเลยวุ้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 ยตกแต่งโค้งอมั้ง ทำนานไม oh, oh, ่อยากขึ้นมาแล้วโอ้ยชันมากเลยโอ้ยสวยเแต่ว่าแต่แังร้อนมากเลยไม่เป็นไหนเราข้าดีตรงนี้ก็โอเคนะถึงแล้ว รถเกือบไม่ไวหวสูบก็ขึ้นมาได้เดี๋ยวตั้งร้อนอยู่เลยรถขัาใหม่นะรถเราเก่าขึ้นมาให้ลำบาก น้องบอลจุดชวมวิวกลางหันลมที่ก่อรานนะครับจะมีเห็นวิว360องศานะครับก็เห็นวิวเมืองของพัทยาตรไปทางนี้ก่อนทางแล้ไปดูทางนี้ก่อน แี่แรงร้อนอยู่นะ้วโอ้ถ่ายรูปตรงนี้สวยมากเลยไ,ไหนอยู่ทางนู้นเห็นวิวเมืองพัทยาสวยๆมาถ่ายรูปกัน อันนี้แดดยังร้อนอยู่ตรงนี้ถ้าอยู่ตรงนี้ก็เห็นยูได้สวยลงข้างลง่างอ้อมไปทางนน้นเออว่ามันมืดอะตรงนี้มันมืดเอาไหม เอาวิวกันเนาะถ้าผ้าที่ตกอีกนิดหนึ่งโอเคตรงนี้มันยังร้อนอยู่ 哎，那个用。